สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีเมษกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จานีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายนะคะ เป็นหัวข้อพิเศษก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนะคะ ท่านอยากจะบอกหรือว่าอยากจะสื่อสารอะไรถึงพวกคุณนะคะ ชาวราศีเมษนะเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็เวลาที่ฟังก็คือขอให้มีสติในการฟังด้วยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเอ่อ เจ้าที่เจ้าที่ทางที่บ้าน ขอดูพลังงานเจ้าที่ที่บ้านของคุณก่อน นะคะ ขอดูพลังงานเจ้าที่ที่บ้าน ของชาวราศีเมษนะคะ พลังภาพโดยรวมนะคะ พลังภาพโดยรวมนะคะ อืม จะไม่เจาะจงใครเป็นพิเศษนะ แต่ก็น่าจะพยายามสื่อสาร จากเจ้าที่ที่บ้านของคุณก็คือ เพราะว่า เอ่อ จริงๆเจ้าที่แต่ละแต่ละ แต่ละคนน่ะ จะมีความต้องการไม่เหมือนกัน นะคะ แต่ว่าจุดประสงค์หลักก็คือมีอันเดียวกันก็คือการการสวดมนต์ไหว้พระ การยกบุญนะคะ นี่คือเป็น เป็นพื้นฐานของ ของท่านอยู่แล้วนะคะ ของเทวดาทั้งหลายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่น่าจะพยายามสื่อให้ได้มากที่สุด เพราะว่าคนดูมีเป็นพันๆคน พอเวลาที่เจ้าที่ท่านท่านจะสื่อสารกับไม่น่าท่านก็จะแบบ ก็ต้องขึ้นอยู่กับพลังของแต่ละบ้านด้วย คือบางทีบางบ้านอะพลังท่านเยอะ ท่านก็พูดอะไรได้เยอะมาก แต่บางบ้านคือเจ้าที่ท่านแบบ มีพลังไหม มี แต่ว่าอาจจะแบบพลังอ่อน สามารถสื่อสารอะไรบางอย่างได้น้อยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ราศีเมษพลังเจ้าที่ที่บ้านของคุณเป็นพลังงานที่ดีมาก และท่านก็ชอบคนขยันมากเลยนะ ขยันทำมาหากิน แล้วก็ท่านชอบคนที่ มีจิตใจที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่น อ่า แล้วก็ขยันหาเงินเก็บเงินเก่ง เป็นพลังงานที่อ่อนโยน มีเมตตา แล้วก็ท่านก็ยังไม่แก่นะ ไม่แก่ นะคะ เจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคือ เท่าที่ดูจากอายุตรงนี้คือน่ารู้สึกแบบ น่าจะแบบเกินห้าสิบแต่คงไม่ถึงหกสิบอะเท่าเท่าที่ดูตอนนี้นะคะ ท่านก็ โห พลังบารมีสูงมากๆ ยิ่งถ้าไหว้ท่านดีๆนะ หรือ มีศาล ทำศาลให้ท่านสวยๆอะค่ะ ตั้งศาลท่านแบบสวยๆแบบดู ดูเหมือนแบบเป็นปราสาทอันนึงเลยอย่างเงี้ย นี่น่ารู้สึกว่าพลังท่านจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน เอาง่ายๆนะ คือเปรียบเทียบเหมือนบ้านคนอยู่อะ ถ้าบ้านหลังเล็กๆ มีแต่สังกะสี เพิงไม้ เราอยากอยู่ไหม อ่า บ้านไม่เก็บกวาดไม่ทำความสะอาดคิดถึงตัวเราอะ เรารู้สึกว่าสภาพแบบนี้เราไม่อยากอยู่แน่นอนใช่ไหม มันไม่มีใครอยากอยู่หรอกบ้านแบบบ้านแบบนั้น แต่ถ้าพูดถึงแบบโห มีแต่คน น่านี่น่าคิดว่าทุกคนน่ะ อยากอยู่บ้านที่แบบ อ่า หลังใหญ่ บางคนอาจจะไม่ได้อยากอยู่หลังใหญ่มาก อาจจะอยู่แบบพอดีพอเหมาะ แต่ต้องมีความสะอาดสว่างปลอดโปร่ง มีกลิ่นหอม อยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วมีความสุข ท่านเองก็เหมือนกัน ท่านพยายามจะบอกว่า ถ้า ถ้าท่านอยู่ดีกินดี เราก็ได้อยู่ดีกินดีด้วยเหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่ท่านจะพยายามสื่อสารให้นะคะ อืม พลังงานท่านดีมากนะคะ ทุกครั้งที่คุณทำบุญให้กับท่าน ท่านได้รับ บ้างหรือเปล่านะคะ ท่านได้รับบุญจากคุณทุกครั้งนะคะ แต่ท่านก็บอกว่าท่าน แต่ท่านน่ะบอกว่าคุณน่ะดูเหนื่อยนะ คุณดูเหนื่อยแล้วก็ คุณมีความคิด เยอะมาก หลากหลายมากว่าอยากทำนู่นอยากทำนี่เยอะแยะมากมายในความคิดของคุณนะคะ อืม แล้วก็ได้รับบุญจากคุณทุกครั้งนะ โอเค ก็พยายามหมั่นทำให้ท่านทุกๆครั้งเลยเนาะ บางทีบางท่านเนี่ยคือทำบุญใส่บาตร นะคะ ทำบุญใส่บาตรตอนเช้าอย่างเงี้ย คือท่านก็ได้รับเหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้วก็ มีประเด็นหนึ่งคำพูดหนึ่งที่ท่านพูดขึ้นมา ท่านบอกว่า ไม่รู้ฝากบอกถึงใครนะ ท่านบอกว่า ความเป็นอิสระในใจของคุณน่ะ มันจะเป็นรากฐาน สำหรับความสำเร็จของคุณ และก็ความเข้มแข็งของคุณ ถ้าคุณได้เป็นอิสระจากพันธนาการอะไรบางอย่าง ท่านฝากบอกแบบนี้ แล้วก็ยังพูดด้วยว่า ปล่อยการควบคุม ที่เราเคยควบคุมอะไรเอาไว้อยู่ตอนเนี้ย ปล่อยให้สิ่งต่างมันเกิดขึ้น เป็นไปตามกระบวนการของมัน ตามวิถีทางที่มันควรจะเป็นนะคะ แล้วก็ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ในด้านที่ดี ด้านบวกของคุณ เรียนรู้ที่จะปล่อยวางบ้าง ท่านว่าปล่อยไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยวางบ้างเถอะนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าพลังงานในบ้านของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ ท่านได้รับบุญนะ อืม คือน่ารู้สึกว่าแบบท่านอยู่ดีกินดี อุดมสมบูรณ์มาก เหมือนอยู่ในปราสาทที่สวยงามประมาณนั้นนะคะ อยู่ในวิมานที่สวยงาม พลังงานในบ้านของคุณ พลังงานบ้านไม่ค่อยดี แต่เจ้าที่ดี คุณโชคดีมากที่ได้เจ้าที่ดี พลังบุญบารมีก็เยอะ แต่อย่าลืมว่าต้องทำบุญให้กับท่านเยอะๆด้วยเช่นกัน เอ่อ บางคนปล่อยปละละเลย รู้ว่าเจ้าที่บ้านน่ะดีมาก แต่ว่าปล่อยปละคือแบบว่า ค่ะ แบบเรียกว่านะ ลืมท่านอะไรประมาณนี้ค่ะ ลืมในการที่จะแบบดูแลท่านอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แบบใส่ใจท่านมากเท่าที่ควรอะไรประมาณนั้น อ่ะ นะคะ พลังงานบ้านที่คุณอาศัยอยู่ ของเมษ เอาโดยรวมเลยนะ โดยรวม อืม ทำไมรู้สึกว่าการเงินไม่ค่อยเด่น การงานไม่ค่อยเด่น มีแต่คนคอยจ้องแต่จะแอบแทงข้างหลัง หักหลัง หักหลัง ลักษณะเหมือนกับว่ามีคนชอบทำอะไรที่แบบว่าแบบหลบๆซ่อนๆ แบบทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความผิด อ่า กับคุณตลอดเวลา บางทีก็เจอเหมือนคนชอบมาขโมยข้อมูลของเรา เจอคนที่มาขโมยผลงานของเรา เจอคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนไว้ใจได้แค่ต่อหน้า แต่พอลับหลังก็คือ โอ้ เป็นอีกคนนึงอะไรประมาณเนี้ย คุณจะเจอแต่แบบนั้น มันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบกลัว กลัวการเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่ง แล้วคนที่ทำให้คุณเจ็บนะ ส่วนใหญ่แล้วน่ะ ไม่ใช่ใครคนไหน ไม่ใช่คนอื่นไกล แต่เป็นญาติพี่น้อง รู้สึกเหมือนจะเป็นญาติพี่น้อง เป็นเครือญาติใกล้ตัวของคุณมากที่สุดแล้วนะคะ พลังงานบ้านจริงๆ เอาตั้งแต่หน้าบ้านหลังบ้าน ซ้ายขวาของบ้านไม่ดีเลย แต่ดีที่สุดคือตรงบริเวณไหน ตรงกลางบ้าน กลางบ้านเป็นจุดศูนย์รวมที่ดีที่สุดของคุณในตอนนี้นะคะ ดีที่สุดในตอนนี้ บ้านหลังนี้ต่อให้หาเงินได้เยอะแค่ไหนนะ มันก็จะมีเหตุการณ์ให้แบบอุดรอยรั่วไม่อยู่ การเงินต้องออกตลอดเวลา และก็ยังรู้สึกได้ว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้าง มีแต่ความทุกข์ ความเศร้า แล้วก็เป็นบ้านที่คิดเยอะ คิดซับซ้อนมาก เป็นความคิดที่แบบตัดสินใจอะไรก็ค่อนข้างช้า ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่โชคดีที่เจ้าที่ดี เจ้าที่ดีเนี่ยคือน่ามองว่าดีไหมคือดี แต่ถ้าเราไม่ค่อยยกบุญให้กับท่านเลย มันก็จะกลายเป็นว่าจากดีก็กลายเป็นไม่ดีด้วยเช่นกัน อืม นะคะ ก็ตามนั้นพลังงานนะ โอเค อ่ะ ส่วนเรื่องของการปรับพลังงานก็ค่อยว่ากันนะคะ อันนี้คือมันจะต้องแบบ เพราะนี่นาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใครที่ที่ส่องไปแล้วนี่คือไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใครนะคะ มันต้องดูเป็นการส่วนตัว มันถึงจะสามารถปรับพลังงานให้ได้จริงๆนะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อ อ่า ท่านให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตของคุณนะว่า ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณก็ตาม คุณเป็นคนที่มีศักยภาพมากๆ เอาศักยภาพของตัวเองเอาออกมาใช้ ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น ปล่อยเรื่องราวเก่าๆทิ้งไปเถอะนะ เออ แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่คุณยกบุญให้กับท่าน หรือส่งพลังบุญให้กับท่านอะ ท่านมารับบุญจากคุณทุกครั้งเลย แล้วก็อยากให้คุณไหว้ท่านด้วยดอกไม้นะคะ ดอกไม้ก็จะเป็น น่ารู้สึกว่าแบบการไหว้ด้วยดอกไม้มันมันดีนะ ดีตรงที่คือหนึ่งก็คือหนึ่งความสบายใจ กลิ่นหอม ความสวย ความงาม หรืออาจจะหมายถึง เอ่อบ่งบอกว่าเราเนี่ยศรัทธาท่านมากอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นพลังแบบนี้ แล้วก็บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้เอาดอกไม้ถวายท่าน แต่ว่ายกบุญให้กับท่านอยู่บ่อยๆ อันนี้คือดีไหมดีเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าเราจะแสดงออกแบบด้านไหนก็ตาม นีน่ามองว่าท่านก็ได้รับบุญจากคุณเหมือนกันแหละนะคะ แล้วก็รอบๆตัวของคุณน่ะ มีแต่จิ้งจอก มีแต่คนที่เจ้าเล่ห์คอยสร้างแต่ปัญหา สร้างแต่เรื่องให้ คุณเป็นคนที่มีเมตตามากๆ คุณใช้คำว่าเมตตาเป็นหัวใจของคุณในการปฏิบัติตัวตนของคุณนะคะ และท่านก็ยังบอกด้วยว่า เวลาที่คุณให้ใจกับใครคุณนะให้ใจแบบเกินร้อย ให้ใจเกินร้อยจริงๆนะคะ ให้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ท่านบอกว่า จุดที่คุณอยู่อ่ะ มันคือจุดที่จะทำให้คุณมีความสุข อยากให้มีความสุขไปด้วยกัน คุณท่านพูดคำลักษณะเหมือนกับว่าแบบคุณคือลูกหลานของท่าน จิตวิญญาณเผ่าพันธุ์อยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่ ไม่ต้องไปไหนไกล อืม นะคะ แล้วก็ยังเตือนด้วยนะว่า ช่วงนี้คุณรายได้อะ อ่า การเงินของคุณอะ คุณใช้เงินเยอะเกินรายได้ของคุณแล้วนะ อะไรประมาณนี้ แบบเผาๆบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ เออ นะคะ บางทีมันไม่ได้เกิดจากตัวเราหรอก มันอาจจะเกิดจากบริวารคนรอบข้าง เอาปัญหาเรื่องเงินมาให้ซะมากกว่าก็ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน มาดูกันซิว่าเรื่องราวของผู้คุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายเนาะ นีน่าก็จะพยายามสื่อสารให้ครอบคลุมให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ ถ้ามีคำเตือนอะไรจากเจ้าที่ของคุณนีน่าก็จะพยายามเตือนให้นะคะ อ่ะ เรามาดูสิ่งแรกเลย เอ่อ อ่ะ ลืมถามให้ ท่านอยากได้อะไรจากคุณบ้างหรือเปล่า อยากให้คุณทำอะไรให้หรือเปล่านะคะ อืม เรื่องน้ำ เรื่องน้ำเนี่ยคือถวายน้ำให้ท่านด้วย หรือเปลี่ยนน้ำให้ท่านอยู่บ่อยๆด้วยนะ อ่า เพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบละเลย หรืออาจจะบางทีว่า อ่า สาม สามสี่วัน เจ็ดวันครั้งค่อยเปลี่ยนน้ำอย่างเงี้ย ลองเปลี่ยนให้ท่านแบบ เอ่อ ทุกวันบ้างก็ดีนะคะ เรื่องน้ำนะ ท่านขอเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะ อืม อ่ะ มาดูกัน อืม ฟังจากท่านพูด ท่านบอกว่ามีใครในที่นี้ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเช่น อาจจะเป็นรถจักรยาน มอไซค์ เออ ใช้ภาษาง่ายๆเลยนะ <laughs> เออ แล้วก็อะไรนะ รถยนต์อะไรประมาณเนี้ย เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น อันเนี้ยให้ระวัง อืม เดี๋ยวนะ เกิดขึ้นแรงไหม ก็ บางทีเรา เราแบบ save ตัวเองแล้ว ระมัดระวังแล้ว แต่มันก็จะมีคนที่เขาไม่ได้ save ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะมีการเฉี่ยวอาจจะมีถลอก หัวเข่าถลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนอาจจะหนักจนถึงแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อืม แล้วก็มีใครที่นี้นะคะ เพิ่งไปขอพรมาหรือเปล่า บนบานศาลกล่าวอะไรกับท่านเอาไว้หรือเปล่านะ หืม แล้วก็ ท่านให้พรคุณนะ ท่านให้พรคุณนะคะ คุณไปขออะไรเอาไว้อะ ถ้าได้แล้วกลับมาแก้ท่านด้วยนะคะ เออ มีใครไปบนอะไรเอาไว้ไหมคะ ไม่ว่าจะบนเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องของความรักคนในครอบครัวก็ตามนะคะ มีใครในที่นี้นะ กำลังคิดที่จะริเริ่มทำอะไรบางอย่าง ทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า แบบ ความคิดมันเยอะอะ แต่ท่านบอกว่ามันมีอุปสรรค แต่อุปสรรคนั้นมันจะผ่านไปได้ด้วยตัวของคุณเอง ด้วยความใจเย็นของคุณเอง แต่ก็ให้ระวังนิดนึงนะ มันจะเป็นเรื่องเงิน สิ่งที่คุณกำลังริเริ่มทำอยู่ตอนนี้มัน มันสำคัญมากคือคำว่าเรื่องเงินที่คุณเอาไปลงทุนนะคะ บางทีถ้าเราคิดว่าเราเพิ่งเอาไปลงทุนแล้วเราอยากจะได้ผลกำไรเร็วๆเนี่ย จริงๆมองว่ามันไม่ใช่แค่เร็วๆนี้ มันอาจจะแบบใช้ระยะเวลาใน ในเรื่องของคำว่าผลประโยชน์หรือกำไร แต่มันจะได้อยู่ท่านบอกแบบนั้นนะคะ ก็ศึกษาดีๆนะคะ ท่านบอกแบบนี้นะ แล้วก็มีในเรื่องของคำว่า ใช้คำว่าแบบนิรันดร นิรันดร์การ นิจนิรันดร์ นิจนิรันดร์เลยนะ เดี๋ยวนะ การไป การจากกันด้วยดี อืม แล้วคนคนนั้นก็ไปแล้วด้วย จากกันด้วยดี หรือบางทีบางท่านเพิ่งอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของความรัก อ่า จากกันด้วยดีอะไรประมาณนี้ค่ะ บางทีเราอาจจะแบบรู้สึกทุกข์ใจ แต่เขาไปดีแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่า ไปได้ดีแล้วนะ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ น่าพูดใน ในแง่ของเชิงบวกเอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะไม่อยากจะใช้คำว่า นิ นิรันดร์นี่หมายถึงการจากตายอะไรเงี้ย ไม่อยากจะใช้คำนั้นนะคะ อ่ะ แล้วก็ มีใครในที่นี้กำลังวางแผนคิดกลยุทธ์ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็น โอ้โห เป็นไพ่ The Magician ด้วยนะ The Magician คือเป็นเหมือนการเริ่ม คล้ายๆกับการริเริ่มก่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าเนี่ยคือนีน่ามองว่าคุณไม่ใช่ริเริ่มแต่คุณทำแล้ว แล้วคุณก็กำลังเดินเกมเดินหมากอะไรบางอย่าง คุณมีกลยุทธ์ในสมองของคุณมากว่าคุณจะทำอะไรต่อไป อ่า เขาเรียกว่าลุกคาดใช่ป่ะ เออ คุณน่าจะมีโปรเจกต์แล้วแหละ แต่ว่าคุณ อยากจะสานต่อให้มันดีขึ้น นะคะ มีการเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทางที่ดีขึ้น แล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเก่ง มีความเชี่ยวชาญนะคะ มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นคนที่ต่อให้เรื่องนั้นไม่ได้เก่ง ต่อให้เรื่องนั้นเราไม่ได้ถนัดอะไรเลย คุณก็จะทำออกมาดีมากนะคะ สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณคิดตอนนี้มันดีมาก ลงมือทำเลยนะคะ แล้วก็มีใครในที่นี้นะ ชอบทำบุญ ท่านบอกแบบนี้ ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิด้วยนะคะ แล้วก็ชอบแบบใส่บาตรตอนเช้าๆอะไรเงี้ยค่ะ มี มี มีผลบุญนี้ อืม คุณอาจจะเคยเจ็บปวดมา ผลบุญนี้นะคะ จะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าตัวเองมีความสุขมาก อุดมสมบูรณ์มาก ซึ่งนีน่ามองว่าผลบุญที่คุณได้สร้างเอาไว้ที่คุณได้ทำจากการที่คุณทำบุญใส่บาตรอย่างเงี้ย อ่า ตักบาตรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปสังฆทานอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ หรือทำบุญหลายๆอย่างเนี่ย มันจะส่งให้คุณเร็วๆเนี้ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้น สุขสบายมากขึ้น อ่า นะคะ อุดมสมบูรณ์ไปในเรื่องของคำว่าโภคทรัพย์ หรือในเรื่องของคำว่าการทำมาหากิน อ่า นะคะ จากที่เคยมีชีวิตที่แย่ๆมาแล้ว เร็วๆเนี้ยจะดีขึ้นนะ อืม แล้วก็มีใครในที่นี้นะคะ ไปเจอเรื่องของคำว่าโจรกรรม เหมือนโดนขโมยอะไรสักอย่าง มีใครขโมยผลงานคุณ เนี่ย ขโมยผลงานจริงๆนะ เป็นคิงถือไม้เท้า หรืออาจจะหมายถึงว่า เอ่อ เหมือนถูกหลอก ถูกโกงในเรื่องของงาน ถูกเบี้ยวเรื่องงาน เหมือนกับว่ามาพูดดีกับเราเรื่องงานแบบนี้แบบนี้ แต่สุดท้ายคือแบบ เอ้า ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ ทำ ทำไมเขามาหลอกเราเรื่องงาน หลอกใช้เราเรื่องงาน หลอกเอาข้อมูลเรา หลอกเอาความลับของเราไป แบบเนี้ย มาขายความ มาขายความลับของเรา หรืออาจจะแบบมาขายข้อมูลอะไรบางอย่างของคุณไปอะไรอย่างเงี้ย มีนะคะ มี อืม แล้วก็มีใครที่นี้นะคะ กำลังรู้สึกว่าทดลองทำอะไรบางอย่าง หลายๆอย่างแล้วนะคะ เป็นช่วงของการที่แบบทดสอบ ทดลอง ลองทำนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ หรืออาจจะหมายถึง เอ่อ เป็นเรื่องอื่นก็ได้ที่มันไม่ใช่งานน่ะ เหมือนคุณกำลัง เหมือนคนกำลังคลำทางอะ คลำทางว่าจะไปยังไงดีอะ จะไปแนวไหนดีอะไรประมาณเนี้ย อ่า นะคะ คือเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดที่จะทำอยู่อะ เร็วๆเนี้ยจะประสบความสำเร็จ อืม แล้วก็มีใครในที่นี้นะ ท่านพูดคำว่านั่งสมาธิ อ่า นั่งสมาธิ นั่งสมาธิอะนะ อยากนั่งสมาธิ แต่บางทีมันนั่งไม่ได้ มันเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรทำให้คุณนั่งไม่ได้ มาขัดขวางคุณ เออ ท่านบอกแบบนั้น ถ้าอยากนั่งได้จริงๆ ท่านเลยบอกว่าให้นั่งช่วงเวลา เช้าๆฟ้ากำลังสะ เอ่อ ฟ้ากำลังสว่าง หรือเป็นช่วงที่แบบพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นน่ะ หรืออาจจะแบบสมมติว่าพระอาทิตย์ขึ้นหกโมงเช้าใช่ไหม เราอาจจะแบบนั่งช่วงประมาณ จากหกโมงเช้าไปจนถึงไม่เกินหกโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่งช่วงเวลานี้ได้เลย จะเป็นเวลาที่ดีสำหรับคุณมากๆ ท่านบอกว่ารับรองว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่ขวางคุณแน่นอน อ่ะ พูดแบบนั้นแหละ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ท่าน ท่านใช้คำว่ากำลังหาหลักฐานอะไรสักอย่างหนึ่ง มีใครที่นี้กำลังหาหลักฐานอะไรสักอย่างอะ เกี่ยวกับเรื่องงาน โดนกลั่นแกล้งเรื่องงาน มีคนเอาปัญหาเรื่องงานมาให้ มาข่มขู่คุณ อ่า มาข่มขู่คุณเรื่องงาน แล้วคุณก็พยายามหาหลักฐานที่จะแบบ มา เขาเรียกว่านะ มาพิสูจน์ว่า ฉันไม่ได้ทำผิดนะ อะไรแบบนี้ เป็นแบบนั้น จริงๆนะคะ เดี๋ยวก็ แล้วก็ท่านบอกว่าอะไรนะ เร็วๆนี้คุณจะได้หลักฐานนั้น และคุณจะเป็นอิสระจากคำว่า เอ่อ การ เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อกล่าวหา หลุดพ้นจากคำว่าข้อกล่าวหาอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ท่านพูดมาประมาณนี้นะ โอเค มาดูกันต่อ มาดูนะคะว่าสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณนะคะ หรือให้คำแนะนำกับคุณ ท่านจะพูดว่ายังไง ท่านบอกว่าคุณจะได้รับการคุ้มครองจากท่าน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรืออันตรายใดๆก็ตาม คุณจะปลอดภัย เรียนรู้ที่จะปล่อยวางบ้างนะ อ่า ปล่อยวางบ้าง ปล่อยวางให้ได้นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยการควบคุมเหล่านั้นไป ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการของมัน อ่า แล้วคุณจะค้นพบกับคำว่าความร่ำรวย คำว่าความร่ำรวยมันอยู่ที่ตัวของคุณเอง อยู่ในตัวของคุณเองแล้วแหละ คำว่าความร่ำรวยจริงๆนี่น่ารู้สึกว่าเมษน่ะมีคำตอบอยู่แล้วในใจอะ คำว่าความร่ำรวยอยู่ที่ตัวของคุณเองนะคะ ในตอนนี้นะ โอเค อ่ะ มาดูตอนท้ายซิว่า ไหว้ยังไงนะคะ ให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ การไหว้นะ ไหว้ให้รวยให้ปังให้เฮงแล้วกันเนาะ อืม อืม ไหว้ตอนเจ็ดโมงเช้านะ ท่านบอกแบบนั้นนะคะ ของที่เตรียมไหว้นะก็คือ เอ่อ ธูปเจ็ดดอก เทียน สองเล่มนะคะ เงินสิบบาท เงินสิบบาทนะคะ แล้วก็ดอกไม้เนี่ยขอเป็นดอกดาวเรืองนะคะ ดอกสีเหลือง ถ้ามันไม่มีดาวเรืองจริง เอาดอกอะไรก็ได้ที่เป็นสีเหลืองนะคะ ท่านขอดอกสีเหลืองๆ แล้วก็ขอให้เป็นเจ็ดโมงเช้า จะเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดในการที่คุณจะได้รับพรจากท่าน เป็นพลัง เป็นช่วงเวลาของพลังงานดี พลังงานบวก คือช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้าของคุณ ก็เตรียมของไหว้ เช่น อา อาจจะมีผลไม้นะคะ น้ำ มีนม อย่างเงี้ยค่ะ ได้นะคะ ก็เตรียมไหว้ท่าน แล้วก็เริ่มจากการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ สวดมนต์ให้ท่านก่อนนะคะ พอสวดมนต์เสร็จนะ ก็ เอ่อยกบุญให้กับท่านนะคะ พอหลังจากที่ยกบุญเสร็จนะ คุณก็ค่อยขอพรท่าน ในสิ่งที่คุณอยากจะขอ บางคนอาจจะขอในเรื่องของเงิน ขอเรื่องงานนะคะ ขอเรื่องของความรักนะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องเงินก็คือขออะไรที่แบบว่าไม่เกินตัวเอง อย่างเช่น ขอเรื่องเงินก็คือ ต้องขอแบบไม่เยอะเกินรายได้ที่คุณมีอ่ะ อืม อย่างเช่นว่า สมมติคุณมีรายได้เดือนละ สามหมื่น ใช่ไหม เดือนละ สามหมื่น ก็ตกวันละพัน แสดงว่าคุณจะต้องขอพรท่าน เงิน เงินที่จะได้จากช่องทางไหนก็ตาม ต้องไม่มากกว่าวันละ หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้ นี่คือการขอแบบไม่เกินตัวเองนะคะ อ่า พอ พอ ก็คือขอนะ เออ ขอไปเลยนะ ไม่ต้องบนนะคะ ขอ ขอไม่ฮะ ไม่บน ไม่บนนะคะ ขอพรอย่างเดียวนะ โอเค ก็นี่น่ารู้สึกว่า พลังงานของท่านน่ะเยอะ พลังบารมีของท่านน่ะเยอะ ลองขอท่านให้ถูกวิธีแล้วกันนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ชาวราศีเมษที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้ แต่ถ้าหากอะไรที่คุณรักษาศีลห้าได้อยู่แล้ว ขอให้คุณเพิ่มเป็นศีลแปดนะคะ แล้วมันจะดีขึ้นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือความสุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ ความสุจริตเนี่ยจะทำให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ เจอกันใหม่นะคะในพีหน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ